สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปนั้นคลิปนี้เราจะมาตรวจสอบพลังบุญนักกุศลที่คุณทำ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกป้องคุ้มครองดูแลคุณนะคะ หากมีคนเล่นของอยากลองดีกับคุณ บุญบารมีที่ปกป้องคุ้มครองดูแลคุณอยู่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกป้องคุ้มครองดูแลคุณอยู่ จะช่วยให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยได้อย่างไร เดี๋ยวเราจะต้องมาตรวจสอบพลังงานของคนที่เล่นของนะคิดอยากลองดีกับคุณด้วย และพลังงานบุญของคุณด้วย ส่งผ่านพลังงานของคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe แล้วก็ไลค์แชร์นะคะ ลัคนาราศีที่โดดเด่น วิโก้ราศีกันธาตุดิน เนปจูนธาตุดิน พฤษภกำกร ไฟธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู แคปริคอนราศีมังกรธาตุดิน พลูโตธาตุลม มิถุนตุลกุม เจมินายราศีมิถุนธาตุลม มูนราศีมีนราศีกรกฎ เอิร์ธธาตุดิน พฤษภกรรมกร ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณมี หก ยี่สิบสอง สาม ยี่สิบเอ็ด สิบสี่ แล้วก็ยี่สิบสาม สิบ แล้วก็ยี่สิบหกนะคะ คือไพ่เนี่ยนะคะ ไพ่ยี่สิบสี่ ไม่สามารถที่จะบอกได้ว่า พลังงานของคนที่เล่นของเนี่ยจะเป็นแบบไหน แต่จะบอกถึงความคิด นะของคนที่เขาคิดอยากจะทำร้ายคุณนะคะ มันจะเป็นในรูปแบบของเดวิล จะเป็นในรูปแบบของไพ่เดท จะเป็นในรูปแบบของไพ่เจ็ดดาบ นะคะ เดอะมูน ที่จะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยนะคะ มีในเรื่องของปัญหาชีวิตเกิดขึ้นนะคะ ฉะนั้นในเรื่องของไสยศาสตร์การเล่นของเล่นคุณไสยเนี่ยนะคะ เราก็ไม่ทราบแน่ว่า มันมีจริงหรือเปล่า หรือว่าปัจจุบันนี้นะคะ มีความเข้มข้น ของพลังงานแบบนี้อยู่หรือเปล่านะคะ เป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็น แต่เราก็ไม่ได้ไปลบหลู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า พลังงานนะคะ ที่ปกป้องคุ้มครองดูแลคุณนะ คุณครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราจับได้นะคะ เป็นไพ่พรหมยาน มีเทพพระจันทร์ เทพพระพฤหัสบดี เทพธิดาแมงป่องนะคะ ไพ่พระเกศมงคล ไพ่พระพิฆเนศ หรือว่าท่านใด ที่มีการบูชา องค์พ่อปู่ฤาษี นะคะ หรือว่า องค์พญานาค หรือว่าพระพิฆเนศก็ได้เช่นกันนะคะ ก็จะมีพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกป้องคุ้มครองดูแลอยู่นะคะ พลังงานของเทพจันทร์เนี่ยนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในเรื่องของความที่เป็นคนที่มีเสน่ห์ มีความสวยงาม นะมีในเรื่องของความรื่นรมสุนทรี อารมณ์นะคะอ่อนหวานเย้ายวนอ่อนโยน นะอ่อนไหวขี้สงสัยหวาดระแวง เป็นคนสุนทรีนะชอบเล่นดนตรี จิตใจดีมีเมตตา มีในเรื่องของการที่แบกรับภาระหน้าที่ความรับผิดชอบ มีเรื่องของความฉลาดนะคะปราดเปรียวคล่องแคล่วว่องไว สง่างาม มีญาณสัมผัส รักความสะอาดพิถีพิถันรอบคอบนะคะ เป็นคนที่เหมือนกับว่ามีความอ่อนโยนนะคะ เหมือนไม่มีพิษไม่มีภัยแต่ภายในจิตใจเข้มแข็งมากๆนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมี ในเรื่องของ อ่า การมีเวทมนต์นะคะ แล้วก็มีในเรื่องของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะที่คอยปกป้องคุ้มครองดูแลนะคะ มีสิ่งวิเศษอยู่ติดตัวนะคะ แล้วก็ทำให้เหมือนกับว่าเป็นคนที่มีความฉลาดล้ำลึกนะคะ มีญาณพิเศษนะคะ สัมผัสพิเศษ นะมากกว่าคนอื่นๆ หรือว่าสามารถที่จะ ตรวจสอบพลังงาน บุคคลที่คิดไม่ดีทำไม่ดีได้ หรือว่าเป็นคนที่มีเซนส์ได้ และไพ่พระพฤหัสบดีนะ เทพพระพฤหัสบดี เป็น ในเรื่องของ ผู้ที่มีความรู้บรมครูเทวดานะคะ มีญาณทัศนะกว้างไกล มีปัญญาอันบริสุทธิ์ มีความเมตตากรุณาปราณีแฝงด้วยความอบอุ่นอ่อนโยนนะคะ มีความรู้ที่มีการสอนสั่งเหล่าเทวดาและมวลมนุษย์ มีพลังงานของความเป็นครูบาอาจารย์นะคะ ก็จะเป็นผู้ที่มีปัญญาที่บริสุทธิ์ ยุติธรรม มีความซื่อสัตย์สุจริต มีความกตัญญูรู้คุณ มีพรหมวิหารธรรมนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีในเรื่องของการพัฒนาในด้านของวุฒิ สติปัญญานะ วุฒิภาวะ การเรียนรู้ การทบทวน การเข้าใจในเรื่องของวิถีชีวิต การดำรงชีวิตของมวลมนุษย์นะคะ เข้าใจถึงจิตใจความคิด มีสติปัญญาอันเป็นเลิศนะคะ เรียกได้ว่า เป็นผู้ที่มีปัญญาแก่กล้า นะคะ สามารถคาดเดาสถานการณ์เหตุการณ์ได้แม่นยำ มีญาณสัมผัสที่ดี มีความสามารถเรียนรู้และเข้าใจเนื้อวิชาความรู้ต่างๆ กว้างขวาง นะคะ มีเป็นผู้รอบรู้ที่สนใจศึกษาในเรื่องของความรู้ด้านต่างๆ มีความฉลาดมาก นะคะ มีประสบการณ์ในด้านของวิชาชีพต่างๆ มากมาย เอาตัวรอดได้เก่งนะคะ และ ไพ่เทพธิดาแมงป่องนะคะ จะเป็นในเรื่องของ สัญลักษณ์ของสัตว์ที่มีพิษที่มีประสาท ไวต่อการสัมผัส เพื่อที่จะปกป้องตัวเองนะคะ ในเรื่องของการต่อสู้ นะ แล้วก็ตอบโต้อย่างรุนแรงเป็นอันตราย เมื่อเจอสถานการณ์เหตุการณ์นะที่เข้ามานะ อย่างเหมือนกับว่าไม่ทันตั้งเนื้อตั้งตัวเนี่ย จะเป็นผู้ที่มีไหวพริบ รวดเร็วนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของความระแวดระวัง มีความดุดัน มีความอดทน นะต่อความยากลำบาก แล้วก็เป็นคนที่มั่นคงในเรื่องของอนาคต แล้วก็นะเป็นผู้ที่ทนต่อความเหน็ดเหนื่อย ความลำบาก ในเรื่องของการทำมาหากินนะ เป็นผู้ที่มีความมานะเพียรพยายาม ที่อยากจะประสบความสำเร็จ เกิดมาเพื่อชดใช้กรรมเก่า เกิดมาเพื่อบำเพ็ญเพียรนะคะ บำเพ็ญจิตใจให้เข้าถึงความทุกข์ยากความลำบาก ในการดำรงชีวิตต้องรู้จักปล่อยวาง ต้องรู้จักยอมรับและเสริมสร้างบุญบารมี นะคะ เรียกว่าต้องเป็นคู่ที่เหมือนกับ มีในเรื่องของ การเข้าถึงนะคะ ความทุกข์ที่แท้จริง แล้วก็สามารถที่จะปล่อยวางกับกิเลสตัณหาต่างๆได้ และไพ่พระเกศมงคล นะคะ เป็นไพ่แห่งความสิริ เป็นสิริมงคลความสำเร็จ ที่จะทำให้ตัวของท่านเนี่ยนะคะ มีพลังอำนาจพิเศษ มี พรเก้าประการ ปกป้องคุ้มครองดูแล ให้แคล้วคลาดปลอดภัย เป็นคนดีมีศีลธรรม นะ จึงจะส่งผลนะ เป็นคนที่เหมือนกับว่ามีศรัทธาในเรื่องของ เอ่อคุณงามความดีศรัทธาในพระพุทธศาสนา จะมีบุญบารมี นะ บุญเก่าหนุนนำดวงชะตามีอำนาจวาสนา นะคะ ต้องมี ต้องเป็นคนที่มีคุณธรรมประจำใจนะคะ ถึงจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครองดูแล นะคะ แล้วก็เป็นผู้ที่เปี่ยมไปด้วยเมตตาจิตใจบริสุทธิ์นะคะ ชอบช่วยเหลือ ชอบสงเคราะห์ผู้อื่นนะคะ ก็จะได้รับการปกป้องคุ้มครองดูแลจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และไพ่พระพิฆเนศนะคะ ปางราชาโชค เป็นผู้ที่จะมีโชคลาภ มีความสุขเยี่ยงพระราชา มีความสมบูรณ์พูนสุขทั้งกายแล้วก็ใจไปตลอดชีวิตนะคะ จะมีในเรื่องของการกินดีอยู่ดี มีความสมบูรณ์ มีเรื่องของการได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูนะคะ มีความสุขสบาย และก็ชีวิตราบรื่น ไม่มีอุปสรรคปัญหาใดๆ บั้นปลายชีวิตจะมีความสุข มีเงิน มีทอง มีกิน มีใช้ไม่ขาดมือ แต่ก็อย่าชะล่าใจนะคะ กับการใช้ชีวิต นะ ก็เป็นพลังงานของคนที่มีบุญบารมีเก่าหนุนนำนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังงานบุญของคุณณตอนนี้เวลานี้ ที่ติดตัวคุณมาเนี่ยนะคะ เป็นอย่างไรนะ คุณเป็นคนอย่างไร ขอไพ่ตรวจสอบพลังงานบุญนะที่อยู่ในตัวของคุณณตอนนี้เวลานี้ หนึ่งดาบนะคะ Ace of Swords เป็นพลังงานของคนที่แสดงออกว่านะคะยึดมั่นถือมั่นในความถูกต้องในความดีงามทำอะไรก็ชัดเจนเถนตรงตรงไปตรงมาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเปิดเผยนะคะแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะดื้อ เชื่อมั่นมั่นอกมั่นใจนะคะว่าตัวเราเองเป็นคนที่คิดดีพูดดีทำดีปฏิบัติดีเป็นคนที่มีเป้าหมายในชีวิตพุ่งตรงไปที่อนาคตข้างหน้าเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีมีพลังงานบวกนะคะเป็นคนที่ มีในเรื่องของความสำเร็จในอาชีพการงานมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นคนที่มีคนรู้จักมากมายนะคะเป็นคนที่มีในเรื่องของการชอบเดินทางนะหรือว่าทำธุรกิจการงานเนี่ยนะชอบฉายเดี่ยวชอบทำอะไรคนเดียวนะคะแต่ก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะปิดบัง ปัญหาความทุกข์อกทุกข์ใจความไม่สบายใจนะคะไม่ต้องการให้ผู้อื่นมารับรู้ นะคะเห็นในเรื่องของความทุกข์ใจความลำบากนะคะเป็นคนที่มีในเรื่องของความรู้ความสามารถ ที่สามารถที่จะ ดิ้นรนเอาตัวรอดนะใช้ความรู้ความสามารถในการสรรสร้างธุรกิจการงานประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงเป็นคนที่เรียกได้ว่า เชื่อมั่นในความถูกต้องยึดมั่นในความถูกต้องนะคะเป็นคนเด็ดขาดเป็นคนจริงจังเป็นคนไม่ยอมหักไม่ยอมงอนะคะไม่ยอมใครและเป็นคนที่มีจิตใจดีมีเมตตาเมื่อประสบความสำเร็จเป็นคนที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะไม่ยกตนข่มท่านเป็นคนที่มีความกตัญญูรู้คุณมีจิตที่เมตตาเอื้อเฟื้อแบ่งปันต่อผู้อื่นฉะนั้นมีพลังงานของความที่ไม่เย่อหยิ่งไม่ทรนงนะไม่จองหองหรือไม่ยกตนข่มท่านนะเป็นพลังงานของผู้รู้เป็นพลังงานของผู้ที่เปี่ยมไปด้วยบุญบารมีและมีความเมตตากรุณาต่อผู้อื่นนะนี่คือพลังงานของคุณนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นคนที่น่าคบหาเป็นคนที่มีจิตใจดีเป็นคนที่ประสบความสำเร็จและได้รับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเดี๋ยวเรามาดูกันว่า หากมีคนคิดอยากจะลองของนะคะ เล่นของใส่คุณลองดีกับคุณเนี่ย คนเหล่านี้จะเป็นพลังงานของคนแบบไหนเรามาดูกันนะคะ พลังงานของคนแบบไหนห้าใบ ที่คิดอยากจะลองของเล่นของลองดีกับคุณเนี่ย จะเป็นบุคคลแบบไหน คนดื้อนะคะ เป็นคนดื้อเอาแต่ใจตัวเองนะคะ อาจจะเจอเพื่อนร่วมงานนะคะ เพื่อนสมัยเรียนหรือว่าคนที่แบบเหมือนทำธุรกิจการงานนะคะ สายอาชีพเดียวกันด้วยก็ได้ เป็นคนที่ไม่กล้าที่จะสู้กับคุณต่อหน้านะ เหมือนกับว่าจะพ่ายแพ้ให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกป้องคุ้มครองดูแลคุณ อาจจะเหมือนกับชอบส่องชอบดูชีวิตของคุณ ชอบติดตามชีวิตของคุณนะคะ มองหรือว่าจับผิดนะคะ ในเรื่องของการทำงานของคุณ หรือว่าใช้ในเรื่องของประสบการณ์ ใช้ในเรื่องของเอ่อความคิดที่ว่าตัวเองเป็นครูบาอาจารย์ เป็นผู้รู้มาสั่งสอนคุณ ฉะนั้นพลังงานของคนเหล่านี้เมื่อเขาได้พิสูจน์อะไรบางอย่างแล้ว เมื่อเขาเห็นความจริง รู้แจ้งเห็นจริงแล้ว เขาก็จะเหมือนกับไม่กล้าที่จะสู้กับคุณได้ เพราะว่าแปดถ้วยท้ายที่สุดแล้วเนี่ย เมื่อเขาได้เห็นพลังงานคุณงามความดีที่อยู่ในตัวของคุณ หรือว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ย มันถูกต้องทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว เขาก็นะคะ ไม่สามารถที่จะแข่งขันหรือว่าทำร้ายทำอะไรคุณได้นั่นเองนะ แปดถ้วยคือต้องต้องหนีหัวซุกหัวซุนนะ ต้องเหมือนกับว่ายอมพ่ายแพ้ให้กับคุณในท้ายที่สุดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน หากมีคนคิดนะคะ มีคนลองของเล่นของลองดีกับคุณนะคะ เขาจะสามารถทำอะไรคุณได้ไหม หากมีคนนะคะ คิดเล่นของใส่คุณลองดีกับคุณเนี่ย เขาจะทำอะไรคุณได้ไหม เป็นแรนดอมนะคะ ไม่ได้ แปดถ้วยนะคะ เหมือนพลังงานของคนเหล่านี้ คนที่คิดเล่นของลองดีกับคุณ เขารู้ว่าคุณเป็นคนจิตใจดี มีเมตตา เขารู้ว่าคุณเนี่ยนะคะ เป็นคนที่มีประสบการณ์นะ มีความรู้ มีความสามารถแน่นนะคะ เป็นคนที่กว่าที่จะประสบความสำเร็จ กว่าที่จะมีชีวิตที่ดี มีชื่อเสียงนะ กว่าที่จะได้สิ่งดีๆมาเนี่ย คุณเป็นคนที่ยอมเสียสละนะ ยอมเป็นผู้ให้ หรือว่าทำบุญสร้างบุญสร้างกุศลมาเยอะแยะมากมาย พลังงานของคนเหล่านี้นะ เขาไม่สามารถที่จะแข่งขันความสำเร็จ แข่งขันในเรื่องของชื่อเสียง แข่งขันในเรื่องของการทำงานกับคุณได้ เขารู้ตัวดีนะ เขาจึงไม่กล้าที่จะแข่งขันหรือว่าทำอะไรกับคุณนะคะ ซึ่งซึ่งหน้านะคะ อาจจะทำอะไรที่มันลับหลังคุณ โดยที่คุณไม่รู้ตัวนะ มาดูซิว่าสิ่งที่ผู้คนเหล่านี้คิดอยากจะเล่นของลองดีกับคุณนะคะ มีการที่ถ้าหากคุณไปเจอพลังงานของคนที่มีความเป็นผู้นำ เป็นหัวหน้างาน เขาจะใช้อำนาจบังคับคุณนะคะ แต่มันเป็นพลังงานของการที่แบบเหมือนอำนาจที่เขาจะใช้บังคับคุณเนี่ย คุณจะรับรู้ถึงพลังงานเหล่านั้น ความรู้ความสามารถของคุณเซนส์ของคุณจะรับรู้ว่าคนที่ใช้อำนาจข่มขู่คุณเนี่ย เพราะเขาต้องการที่จะเอาชนะคุณในรูปแบบต่างๆนะคะ เขาต้องการที่จะมีชื่อเสียงหรือว่าประสบความสำเร็จเหมือนกับคุณ แต่เขาทำไม่ได้ นะคะ คุณจะรับรู้ถึงสิ่งเหล่านี้ คุณจะสามารถที่จะตัดสินใจหรือว่าเรียกว่าต่อสู้นะคะ กับคนแบบนี้ได้นะคะ เขาเหมือนกับว่าจะต้อง เหมือนกับคิดวางแผน นะคะ ที่จะทำร้ายคุณ ในรูปแบบต่างๆนะ แต่ตัวของคุณจะรู้ตัวทันทีว่าจะมีใครนะที่คิดร้ายกับคุณบ้างนะคะ เพราะว่าในเรื่องของอาชีพการงานเนี่ย คุณอาจจะเจอผู้หลักผู้ใหญ่ เจอเพื่อนร่วมงานหัวหน้างานที่ชอบใช้อำนาจข่มขู่คุณนะคะ หรือว่าคุณอาจจะเจอพลังงานของคนที่เหมือนกับแสดงออกต่อหน้านะคะ ดีกับคุณ พูดดีกับคุณ แต่ลับหลังนะคะ แอบแทงข้างหลังคุณ แอบทำร้ายคุณ คุณจะรู้ตัวหรือว่ามีคนมาบอกมาเล่า นะ ให้คุณฟังด้วยนะคะ พลังงานเหมือนกับถ้าแบบว่า มีครูบาอาจารย์หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ จะเซนส์บอกคุณ ให้คุณสัมผัสรับรู้สิ่งเหล่านี้นะคะ หรือว่าบางคนท่านคือเหมือนกับว่ามีของดีติดตัว นะคะ มีสิ่งดีๆติดตัวนะคะ มีในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ติดตัวมาจะทำให้ตัวของคุณได้รับรู้ถึงพลังงานเหล่านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า มีคน เล่นของคิดลองดีกับคุณแล้วเขาจะทำสำเร็จไหม เก้าคทาอินเวิร์ตนะคะ คนที่เล่นของคิดลองดีกับคุณเนี่ย เหมือนจะเป็นในเรื่องของการที่คุณกับเขามีวิบากกรรมเก่าร่วมกันนะคะ จะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ได้ จะเป็นในเรื่องของการเงินก็ได้นะคะ ที่เคยมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกัน คนคนนี้นะคะ ที่ทำให้คุณ มีความทุกข์ในเรื่องของปัญหาความรักความสัมพันธ์นะคะ บางคนท่านแต่งงานนะ เป็นครอบครัวกัน แล้วก็มีมือที่สามมาแย่งชิงคนรักไป นะ แต่มือที่สามเนี่ยพยายามที่จะ เอ่อทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง ที่คุณรู้เท่าทันว่าเขาต้องการครอบครองสามีคนรักของคุณนะ ไปเป็นของเขา แต่ท้ายที่สุดแล้ว เขาไม่สามารถที่จะเปลี่ยนความคิดความรู้สึกคนรักของคุณให้ไปรักเขาคนเดียวได้นะ มันยังมีในเรื่องของการที่แบบคนรักของคุณอาจจะอยากกลับมาหาคุณ ก็เลยทำให้นะคะ มือที่สามหรือว่าเขาเล่นของทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ กับคนรักของคุณ คือใช้เสน่ห์นะคะ ใช้สิ่งต่างๆที่เรามองไม่เห็นเราพิสูจน์ไม่ได้ นะทำให้คนรักของคุณเลิกลากับคุณนะโดยที่แบบเหมือนกับให้ลืมคุณอะเป็นพลังงานของการที่เปลี่ยนแปลงนะ ความคิดความรู้สึกของคนรักของคุณให้ลืมคุณนะคะแล้วก็ไปอยู่กับเขานี่คือพลังงานของมือที่สามหรือว่าพลังงานของคนที่เขานะอยากจะได้คนรักของคุณนะชิงดีชิงเด่นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ แต่ตัวของคุณจะรู้เท่าทันเล่ห์เหลี่ยมของเขานะคะคุณจะระแวดระวังตัว ระวังภัยนะที่มันจะเกิดขึ้น และคนที่เล่นของคิดอยากจะลองดีกับคุณนะคะเขาจะต้องเจอสิ่งใด นะไพ่เดอะชาริออตกลับหัว เขาจะไม่สามารถที่จะพูดหรือว่าทำให้คุณเชื่อได้นะคะหรือว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันเหมือนกับว่าไม่ว่าเขาจะทำสิ่งใดนะ ส่งมาให้กับคุณเนี่ยนะคะเป็นในเรื่องของคุณไสยหรือว่าในเรื่องของคำพูดหรือว่าในเรื่องของการที่ใส่ร้ายป้ายสีคุณต่างๆนะคนเหล่านี้จะไม่สามารถทำอะไรคุณได้นะเพราะว่าคุณได้รับการปกป้องคุ้มครองดูแลจากเพื่อนจากสังคมนะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะหรือว่าคุณอาจจะรู้เท่าทันเล่ห์เหลี่ยมของคนเหล่านี้หรือว่าพลังงานอำนาจนะมืดดำเหล่านี้ไม่สามารถทำอะไรคุณได้นะคะเพราะว่า พลังงานตรงนี้นะคะเพื่อนบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างอยู่เคียงข้างคุณนะคะมีแต่คนดีเคียงข้างคุณแต่ส่วนพลังงานของคนที่คิดเล่นของลองดีกับคุณเนี่ยเขาจะมีแต่สังคมที่คิดร้ายกับเขาเขาจะดึงดูดแต่พลังงานนะคะมืดบอดนะคะ คนเล่นของคิดอยากจะลองดีกับคุณจะทำอะไรคุณได้ไหม เขาไม่มีบุญบารมีเก่าที่สนับสนุนหนุนนำชีวิตของเขาให้ประสบความสำเร็จ สุดท้ายแล้วเขาจะได้เจอในเรื่องของวิบากกรรม นะในเรื่องของชะตากรรมผลกรรมบางสิ่งบางอย่างมันสะท้อนย้อนกลับไปหาตัวของเขานะคะเหมือนกับว่าเขาจะเรียกร้องในเรื่องของความถูกต้องในความยุติธรรมบางสิ่งบางอย่างแต่ในเรื่องของชะตากรรมชีวิตเนี่ยนะคะจะหมุนนะคะพลังงานลบๆกลับไปหาเขา สิ่งที่เขาอยากได้คือความสุขความสำเร็จแต่เขาไม่สามารถที่จะทำให้ชีวิตของเขา มีความสุขมีความสำเร็จได้หรือว่าสิ่งที่เขาอยากได้อยากครอบครองมันไม่สามารถที่จะทำได้นะคะก็เลยทำให้ชีวิตของเขาเนี่ยไม่มีความสุขนะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะโมโหร้อนใจร้อนนะคะอยากได้อยากเด่นอยากดัง อยากประสบความสำเร็จแต่ไม่สามารถที่จะทำได้ และบุญบารมีนะคะ ปกป้องคุ้มครองดูแลคุณอย่างไร คุณจะได้รับโอกาสนะคะ หรือว่าได้รับการช่วยเหลือจากพลังงานของคนที่คิดร้ายทำไม่ดีกับคุณนะคะ เพราะว่า เหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คนที่คิดร้ายทำไม่ดีกับคุณเนี่ย เขาพยายามที่จะหาช่องว่าง นะ หาช่องโหว่ที่ตัวของคุณเนี่ยจะพลาดพลั้งเสียทีให้กับเขา นะ แม้เขาจะไปขอความช่วยเหลือนะคะ จากบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างให้มาเหมือนกับมาทำร้ายคุณ แต่ก็ไม่มีใครที่จะสนับสนุนเขา เขาจะมีในเรื่องของการที่จะต้องลุยเอง จะต้องทำเองทุกสิ่งทุกอย่าง และเขาจะต้องสูญเสีย ในเรื่องของเงินทองนะคะ ถ้าแบบเขาไม่มีเงิน ไม่มี ไม่มีในเรื่องของการที่ ไป ทำให้ผู้คนมาสนับสนุนเขาเนี่ย เขาไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ เหมือนกับการซื้อเสียง หรือว่าเหมือนกับการที่แบบถ้าไม่มีในเรื่องของเงินทองนะคะ ไปให้พ่อมดหมอผีนะ ทำของเล่นคุณไสยเนี่ย เขาก็ไม่สามารถทำได้ เพราะว่าเขาจะถูกปิดกั้นในเรื่องของการเงิน เขาจะถูกปิดกั้นในเรื่องของโอกาส เขาจะถูกปิดกั้นในเรื่องของรายได้ต่างๆมากมาย จึงทำให้เขาไม่สามารถที่จะทำของเล่นของหรือว่าส่ง นะคะ คุณไสยต่างๆนะ มนต์ดำต่างๆมาหาคุณได้ เขาได้แต่เฝ้ามองเฝ้าส่องดูชีวิตของคุณนะคะ ดูความสุขดูความสำเร็จของคุณ นี่คือนะพลังงานของคนที่คิดอยากจะเล่นของลองดีกับคุณ แต่เขาจะถูกปิดกั้นโอกาส นะคะ ในเรื่องของอาชีพการงาน ในเรื่องของการเงินและความสุขที่เขาอยากจะได้นะ มันไม่ใช่ความสุขที่เหมือนกับว่า เอ่อ ทำให้ตัวของเขาเนี่ยประสบความสำเร็จนะ มันเป็นความสุขที่เขาอยากจะแย่งชิงคนอื่นไปนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จึงไม่สนับสนุนและไม่ช่วยเหลือเขานั่นเอง แม้กระทั่งเพื่อนหรือว่าสังคมที่เขาคบ หรือว่าญาติพ่อแม่พี่น้องก็ไม่สนับสนุนช่วยเหลือเขานะ เขาได้แต่เหมือนกับ เอ่อ มีความที่อยากเอาชนะคุณในรูปแบบของเขาเอง คือความดื้อความเอาแต่ใจตัวเองนะ ไม่ยอมลดลาวาศอกนะคะ แล้วก็อยากชิงดีชิงเด่นกับคุณทั้งๆที่ตัวเขาเองไม่ได้สร้างบุญสร้างกุศลนะคะ มีแต่จิตอาฆาตพยาบาท มีแต่ความดื้อเอาแต่ใจตัวเอง ท้ายที่สุดแล้วชีวิตของเขาจะล่มจมนะคะ ไม่ประสบความสำเร็จในชีวิต ไม่มีความสุขในชีวิต นะคะ นี่คือพลังงานของคนที่คิดอยากจะเล่นของลองดีกับคุณท้ายที่สุดแล้ว เขาไม่สามารถที่จะเล่นงานหรือว่าทำอะไรคุณได้ เพราะว่าคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครองดูแลคุณอยู่นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ